สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะ สำหรับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นม .สี่ วันนี้เรามาทบทวนต่อกันเลย ในเรื่องของวัฒนธรรมไทย ตอน วัฒนธรรมทางจิตใจค่ะ ไปติดตามกันเลยค่ะ วัฒนธรรมทางจิตใจ เกี่ยวข้องกับความคิด ความเชื่อ ความศรัทธาในศาสนา ศีลธรรม และจริยธรรม ซึ่งเป็นเครื่องส่งเสริมให้มนุษย์มีความสุข และอยู่ร่วมกันในสังคมได้ ศาสนาที่เป็นรากฐานของสังคมไทย ได้แก่ พระพุทธศาสนา และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งไทยได้รับการถ่ายทอดมาจากรัฐโบราณในสมัยก่อนนั่นเองค่ะ พระพุทธศาสนาสอนให้เรียนรู้ถึงเหตุและผล รู้จักแยกแยะสิ่งที่ดีและชั่ว มีแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อความถูกต้องชอบธรรม พระพุทธศาสนายังเป็นที่มาของหลักศีลธรรมจรรยา และประเพณีทางศาสนา และยังมีอิทธิพลต่อภาษา วรรณกรรม และศิลปกรรมของไทยด้วยค่ะ และอีกศาสนาหนึ่ง นั่นก็คือศาสนาพราหมณ์ฮินดูค่ะ คนไทยรับศาสนานี้มาปรับให้เข้ากับคติความเชื่อดั้งเดิม เช่น การสร้างศาลหลักเมือง การสร้างเทวสถาน ซึ่งศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีบทบาทเด่นชัดเกี่ยวกับพระราชพิธีต่างๆ มาตั้งแต่สมัยก่อนสุโขทัย และยาวนานมาจนถึงปัจจุบันค่ะ และสำหรับคลิปนี้ครูขอลาไปก่อน แล้วติดตามคลิปต่อไปในเรื่องของวัฒนธรรมไทย ตอนวัฒนธรรมทางจารีตและขนบธรรมเนียมประเพณีค่ะ สวัสดีค่ะ